สถาบันพระปกเกล้า เรื่องการเมืองการปกครองที่เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะทำไมคุณธนาธรได้ไปพูดทั้งที่เป็นบุคคลที่มีคดี112นะ นี่
อื
ที่มีประเด็นอยู่ก่อนหน้านี้
ม ครับ
ปรากฏว่า TheMETTAD ล่าสุดเขาอัปเดตนะ ได้มีการโพสต์ว่านอกจากคุณธนาธรไปพูดแล้วนะ26 กันยายนนะ
ครับ
ยังมีอีกคนหนึ่งก็คือคุณพิธานะ
อ้าวนี่ไง
นี่ไงคือเขาโพสต์ข้อมูลแจ้ง
ครับ
บอกว่า
ก็เป็นบรรยายพิเศษหัวข้อโรงเรียนสร้างคนพลเมืองสร้างชาติโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แต่ในนี้ไม่บอกนะว่าวันไหนนะ
มีบรรยายพิเศษ
แอดมิน TheMETTAD นี่บอกว่าท่านเลขาธิการเห็นแก่ชื่อสถาบันหน่อยก็ดีนะครับ
ครับ
นี่แอดมิน TheMETTAD บอกฮะ
มัน
ประเด็นก็คือนี่คืองานของสถาบันพระปกเกล้า
ครับ
ชื่อสถาบันคือสถาบันพระปกเกล้า
อืม
แล้วทีนี้แต่ละคนที่เชิญไปเนี่ย คุณธนาธรอย่างเงี้ยคุณพิธาอย่างเงี้ย
ครับ
ทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างไร
อืม
เป็นลบไหม เชิดชู กลุ่มคณะราษฎรถึงขั้นสานต่อแนวทางคณะราษฎร
อ่า ครับ
นะ ทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างไร อันนี้คือคำถามจากแอดมิน TheMETTAD เห็นแก่ชื่อสถาบันหน่อยก็ดีนะครับเนี่ยที่เขาตั้งเป็นคำถาม
ครับ
แล้วปรากฏว่าวันนี้มีอาจารย์ประพฤติฉัตรประภาชัยหรือว่าอาจารย์อุ๋ยนะซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายวันนี้ก็ให้ความเห็นเรื่องนี้แหละครับที่สถาบันพระปกเกล้าเชิญนายธนาธรไปกล่าวเรื่องการเมืองใหม่ในโลกปัจจุบัน นะแล้วสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ชื่อสถาบันก็บอกอยู่แล้ว นะเป็นสถาบันที่ตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยแล้วชื่อเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว การเชิญนายธนาธรมาทั้งที่เป็นบุคคลที่ชัดเจนว่าทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างไร แล้วก็เป็นบุคคลที่มีคดี112ติดตัวอยู่ด้วย ศาลยังไม่ได้มีคำตัดสินนะ
ครับ
เชิญมาแบบนี้เหมาะสมแค่ไหนอย่างไรนะอาจารย์ประพฤติเนี่ยบอกว่าไม่เหมาะสมเลยฮะ อาจเข้าข่ายขัดประมวลจริยธรรมด้วยซ้ำ นะอันนี้คือมุมของอาจารย์อุ๋ยนะที่แสดงความเห็นเรื่องนี้
อืม ครับ
นะแล้วล่าสุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจาก TheMETTAD นี่บอกว่า ไม่ใช่แค่ธนาธรนะพิธาด้วย
อืม นี่คือผมพยายามมองวันที่อยู่นะน่าจะวันที่9เดือนตุลาปี66
นะก็คือเดือนหน้า
ของคุณพิธาใช่ฮะเดือนหน้าอ่า
ช่วงนี้คุณพิธาก็ไปเชียงใหม่
อื
นะ
ม
ก็ยังเดินสายอยู่แม้ว่าจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
ครับ
นะอันนี้เป็นสถาบันพระปกเกล้าซึ่งก็ยังไม่ได้มีการชี้แจง
ครับ
นะแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันในโลกออนไลน์มากนะต้องไปอ่านที่อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เขียน
อืม
ว่าการเมืองใหม่เวลาทำจริงของคุณธนาธรเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ต่างจากเวลาที่ไปพูด นะเพราะเวลาไปพูดเนี่ยก็จะพูดเรื่องการเมืองไม่ต้องใช้เงินการเมืองที่ไม่หวังตำแหน่ง
อืม
แต่วันนี้ยังมีประเด็นเรื่องตำแหน่ง2ตำแหน่งที่ไม่ยอมทิ้งอ่ะ
อืม
รองประธานกับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านน่ะ
ครับ
ยังมีประเด็นอยู่เลยแล้วบอกว่าการเมืองที่ไม่ใช้เงิน คุณธนาธรเป็นคนให้เงินพรรคอนาคตใหม่กู้เองแท้
100 กว่าล้าน
แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
เป็นพรรคที่ใช้เงินในช่วงเลือกตั้งอ่ะ นะที่กกต.เปิดเผยตัวเลขอ่ะ
อ่า
นะอันดับหนึ่งเลย
กับสื่อออนไลน์อืม
นะการเมืองไม่ต้องใช้เงิน
อืม
เห็นไหม และนี่ไม่นับประเด็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะ
ครับ
แล้วพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องมาตรา112ฮะวันนี้ในแฟนเพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน วันนี้ได้มีการเคลื่อนไหวซึ่ง คือไปดึงเอาประเด็นดราม่าประเด็นครอบครัวประเด็นอ่อนไหว มาเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีในกระบวนการยุติธรรมไง นำเสนอภาพนี้นะฮะ คือศูนย์ทนายเนี่ย คุณอานนท์นำพาเนี่ยเป็นหรือเคยเป็นทนายของศูนย์ทนายความด้วยนะ
ครับ
แล้ววันนี้คุณอานนท์นำพาเนี่ยถูกศาลพิพากษาจำคุก4 ปี นะ
อ่า
ขณะนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำระหว่างยื่นขออุทธรณ์และขอประกันตัว
ครับ
นะ ศูนย์ทนายโพสต์ภาพนี้วันนี้ เป็นภาพวาดการ์ตูนนะ อานนท์จะอุ้มลูกหน่อยไหมนะคือดึงประเด็นดราม่า
อืม
บันทึกจากห้องพิจารณาคดี811แล้วก็เล่าเรื่องฮะ นี่ ว่าอานนท์เดินมาในห้องพิจารณา มีลูกชายตัวน้อยติดสอยห้อยตามมาคือดึงประเด็นดราม่าเรื่องนี้
อืม
คำถามก็คือ ประเด็นนี้มันไม่เกี่ยว กับการตัดสินว่าอานนท์ผิดหรืออานนท์ถูก
ครับ
อันนี้ข้อมูลและความเห็นจากผมนะ
ครับ
เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
อืม
คุณจะมีลูกหรือเปล่า คุณจะมีลูกกี่คนลูกจะน้อยหรือลูกจะมาก มันไม่เกี่ยวกับการกระทำของคุณว่าผิดหรือถูกกฎหมาย
ครับ
เมื่อทำผิดกฎหมายแล้วถูกดำเนินคดี จะผิดหรือถูกศาลจะเป็นคนตัดสินเขาไม่ได้ตัดสินโดยไปดูว่ามีลูกเต้าหรือเปล่า
อ่า
ตัดสินโดยดูว่าคุณทำผิดหรือเปล่า
ครับ
แล้วคดีนี้ศาลตัดสินว่าทำผิด
อืม
112ผิดตรงไหน ผิดตรงประโยคที่ไปปราศัย แล้วก็เป็นการกล่าวหาให้ร้ายสถาบัน อย่าง ชนิดที่เรียกได้ว่า ปลักปลำเลยอะ
ครับ
นะเราเอาข้อมูลมาให้ฟังแล้ว
อืม
นะประเด็นที่เขาถูกลงโทษเนี่ย แต่สังเกตว่าหลังจากนั้นนะมีทุกรูปแบบเลย มีตั้งแต่สสออกมานะบอกว่าพูดในเชิงหลักการ
อืม
คิดต่างทำไมต้องติดคุก
มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นนะ
ซึ่งมันไม่ใช่เลยการพูดของอานนท์เนี่ย
ครับ
เขาพูดอันอื่นเนี่ยอาจจะใช่เชิงความเห็นเชิงหลักการแต่ครั้งนี้ไม่ใช่
อืม
อันที่ถูกฟ้องเนี่ยไม่ใช่ นะแต่กลับพยายาม หลับหูหลับตาบิดเบือนว่าศาลตัดสินโดยที่เป็นความเห็นในเชิงหลักการนะเป็นการคิดต่างแล้วถูกลงโทษอันนี้คือบิดเบือนอย่างน่าละอายมากนะไอ้คนที่ออกมาแถลงเนี่ยไม่เป็นสสก้าวไกลไม่เป็นคณะก้าวหน้า คือท่านไม่ละอายต่อความจริงเลยอะความจริงมีหนึ่งเดียว
อืม ครับ
อานนท์พูดอะไรถึงถูกดำเนินคดี
อืม
ถ้าคิดว่าเป็นความเห็นเชิงหลักการพูดเหมือนอานนท์ดูสิ3ประโยคนั่นน่ะ
อืมโอ้โฮ
ไม่มีใครกล้าพูดเลย
อืมครับ
แล้วทำไมไม่กล้าพูดอ่ะถ้าบอกว่าเป็นเชิงหลักการน่ะ รู้อยู่แก่ใจ อานนท์เองเนี่ยที่ศูนย์ทนายเขียนเนี่ยอานนท์ยังพูดเลยคดีนี้ติดคุกแน่ แต่ผมไม่เสียใจ นี่สตอรี่ที่เขาเขียนเนี่ย ก็เท่ากับว่ารู้อยู่แล้วว่าผิด
ครับ
เห็นไหมแล้วยิ่งไปกว่านั้นวันก่อนถ้าเราย้อนกลับไปดู วันที่ถูกคุมตัวแล้วนะศาลตัดสินแล้วถูกคุมตัวไปเรือนจำ ก็มีความเคลื่อนไหวนะของกลุ่มแนวร่วมนะอันนี้จากภาพใน TikTok นะเนี่ยคือไปยืนนะ
อ๋อเหมือน
ตะโกน เห็นไหม แล้วก็ไป แสดงท่าทีขัดขวางรถ
เออเหมือนจะขวางรถด้วยแล้วก็เรียกหาอานนท์อานนท์เนี่ย
เนี่ยฮะ รวมไปถึงก่อนหน้านั้นนะก็มีความเคลื่อนไหว นะของ NGO นะที่ออกมาเรียกร้อง นะออกมาอ้างว่ารัฐบาลนายเศรษฐาเป็นรัฐบาลพลเรือนแล้วนะ อย่าไปรับมรดกจากรัฐบาลเผด็จการทหารมา คนโดนคดี112นะนักโทษทางการเมือง ต้องได้รับสิทธิประกันตัวปล่อยเพื่อนเราอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย ที่มีการไปปราศัยไปยื่นหนังสือวันก่อนโน้น
ครับ
ซึ่งการไปยื่นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าคดีคุณอานนท์กำลังจะตัดสินนะ
อืม
เห็นการเคลื่อนไหวที่สอดประสานไหม
บังเอิญหรือเปล่าครับ
เนี่ย
<chuckles>
ทั้งหมดเนี้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกฮะ
ครับ
ถ้าเราดูป่าทั้งป่าดูกระบวนการเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วเนี่ยสอดประสานกันมาตั้งแต่ต้น
อืม
นะ คุณอานนท์นำพาเนี่ยพอโดนศาลพิพากษาจำคุกปังธนาธร ออกมาเลย ชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนปัจจุบันอดีตบรรณาธิการต้นฉบับฟ้าเดียวกันรังสิมันต์โรมออกมาเลยเจี๊ยบอมรัตน์ออกมาเลย แล้วออกมาท่องแบบแผ่นเสียงตกล่องหลับหูหลับตาอ้างเสรีภาพในการแสดงความเห็นอ้างว่าคิดต่างทำไมต้องผิดอ้างว่าแสดงความเห็นในเชิงหลักการ หลับหูหลับตาพูดกันหมดเลยเพราะคำที่อานนท์ปราศัยแล้วมีความผิดเนี่ย เป็นการใส่ร้ายกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์โดยปราศจากมูลความจริง
ครับ
เข้าข่ายหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย ประโยคก็คือ เรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ถ้าจะมีการสลายการชุมนุมวันนี้คนที่สั่งมีคนเดียวคือจุดจุดจุด เอ่ยลงไปเลยไง
อืม อืม
อย่างที่ผมเรียนไว้ถ้าสลายการชุมนุมคนอื่นสั่งไม่ได้นอกจากจุดจุดจุด อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าสลายการชุมนุมคนสั่งคนเดียวคือจุดจุดจุดให้รู้ไว้เช่นนั้น ถามว่าประโยคแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะพูดยุคไหนใครเป็นรัฐบาล ถ้าพูดแบบนี้ก็ต้องติดคุก
อืม
มันต้องยืนยันหลักการสิ
มันคือการหมิ่นประมาท
เพราะมันชัดเจนเป็นการปรักปรำปราศัยต่อหน้ามวลชนนะแล้วปรักปรำ
ครับ อืม ครับ อืม
โดยที่ยังไม่ได้เกิดเหตุอะไรเลย
อืม
ใส่ร้ายปรักปรำไว้ก่อนเพื่อให้เกิดความเกลียดชัง
ครับ
และสุดท้ายก็ไม่มีเหตุการณ์ปราบปรามอะไรเลย
ไม่เกิดด้วยอา
ปรักปรำไหมฮะ คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับกฎหมายกับศาลกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กับคนไทยที่เขาเห็นว่าม.112 มันไม่เป็นปัญหา
ครับ
มันมีคนบางกลุ่มพยายามจะเคลื่อนไหวให้มันเป็นปัญหา นี่ปรักปรำชัดๆนะ มาบอกว่าแสดงความเห็นในเชิงหลักการ
อืม
คิดต่างทำไมต้องติดคุกคิดต่างทำไมต้องผิดมันไม่ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าเอาประเด็นเรื่องอ่อนไหวมาเคลื่อนทีนี้
ครับ
นะก็เอาภาพเอาเรื่องดราม่าของลูกถามว่าผมเห็นใจผมเห็นใจนะ ผมก็มีลูกไง
อืม อืม
แต่ในแง่ของหลักการเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดแบบนี้ทำได้นะมันก็หลักการเดียวกันเลยอ่ะคนอื่นก็มีคดี
อืม
คนอื่นก็บอกว่ามีลูกได้ถ้างั้นอ่ะ
อืม
ผมก็ไปทำผิดได้ไหมถ้างั้นอ่ะ แล้วผมก็ต้องได้สิทธิ์เหมือนกันอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไง คือการเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ควรจะเอาเด็กเนี่ย มาเป็น เกราะกำบังให้กับการกระทำของตัวเองที่ผิดสำเร็จแล้วถูกศาลตัดสินแล้วด้วย อันนี้ไม่สง่างามเลย
ครับ
นะอันนี้เป็นแฟนเพจศูนย์ทนายความนะฮะแล้วที่สำคัญทีนี้ที่อยากจะเห็นก็คือไอ้พวกบิดเบือนเนี่ยเมื่อไหร่มันจะติดคุกบ้างสักที
อืม
ผมยังสงสัยแล้วคุณอานนท์เนี่ยแกเหลือคดีอีก13คดีนะแต่ไอ้คนที่มันออกมาบิดเบือนเวลามีคดีเนี่ยนึกออกไหม
ครับ อา
เวลาศาลตัดสินแล้วเนี่ย
อา
ออกมาบิดเบือนโอ้นี่กลั่นแกล้งนั่นกลั่นแกล้งคิดต่างทำไมติดคุกผมอยากเห็นไอ้พวกนี้ติดคุกมั่งทีเนี้ย อันนี้พูดจริงๆนะด้วยความเคารพนะเพราะว่าคุณบิดเบือนน่ะ
ครับ
คุณไม่ยอมพูดถึงแล้วจริงๆเขาพูดอะไรเขาถึงถูกดำเนินคดีแล้วการที่คุณบิดเบือนเนี่ย มันเป็นการไปทำให้คนจำนวนมากเข้าใจผิด
อืม
แล้วจำนวนนั้นอาจไปทำความผิดต่ออีกทีนี้ แล้วเขาก็จะติดคุกพวกคุณบาปมากนะ
อืม
ทำไมพวกคุณเป็นคนอย่างนี้ นะ พวกคุณควรจะติดคุกบ้างควรจะโดนดำเนินคดีบ้างเหมือนกัน ถ้ายังไม่เลิกบิดเบือนสักทีเนี่ย นะ อันนี้ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องจากวันก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้า วันนี้นายกเศรษฐานี่ไปกัมพูชาแต่ในสภาวันนี้ดุเดือดเลย
ครับ อืม
ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาต่อฮะ